สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องรัชดา เอส ยู นะคะ วันนี้ ย่าก็จะชวนเข้าครัว เข้าครัวบ่อยนะคะเนี่ย เรามาทำหมูหวานกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่า ในหมูหวานน่ะ เรามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ
ปรุงของหมูหวานนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ มีสามเกลอค่ะ ในสามเกลอก็คือ หอมแดงซอยนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ซอย เดี๋ยวเราจะซอยหอมแดงกันค่ะน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ค่ะ
สามช้อนโต๊ะ น้ำปลาดีค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสนะคะ สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ
การซอยหอมแดงนะคะ จะมีกลิ่นของหอมแดงทำให้ตาเราแสบใช่ไหมคะ แก้ปัญหาโดยการนำหอมแดงไปล้างกับน้ำเย็นจัดค่ะ เราก็จะไม่แสบตานะคะ เราก็มาหั่นเนื้อหมูกันค่ะ เรานำสามเกลอลงไปผัดนะคะ พอเหลืองหอม เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่หอมแดงค่ะ พอหอมแดงเริ่มเหลืองหอมแล้ว เรา ใส่เนื้อหมูลงไปเลยค่ะ ซอสค่ะ สองช้อนโต๊ะ น้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าว สามช้อนโต๊ะค่ะ ดำหวานค่ะ อันนี้ใช้ตราง่วนเชียงนะคะ ชอบตราง่วนเชียงตรงที่มีรสชาติอร่อยค่ะ น่าทานสุดๆ หมูหวานเสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ทำง่าย อร่อยด้วยค่ะ ทำง่ายๆแบบนี้ต้องครัวรัชดา เอส ยู ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ